มาจ้ะพี่น้องกินตำบักถั่วกับทอดปลา ตำบักถั่วกับทอดปลาขาวเกาหลีเด้อพี่น้องเด้อปลาขาวเกาหลีพ่อปู่หมิวเลาไปหาจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องมาเด้อพี่น้อง ตำบักถั่วกับทอดปลายั่วๆจ้า บักถั่วพี่น้องบักถั่ว อืม อืมอันนี้ ทอดใส่ แป้งแป้งทอดกรอบ ทอดให้แป้งกรอบทอดกรอบ หอม มีความหอมของปลาขาว แซ่บคัก อืมกินกับตำบักถั่ว แซ่บ ทำนี่ก็พอแล้ว ไม่ต้องมีอะไรเยอะแค่นี้ก็อุ่นท้องอยู่ท้องแล้ว อืมตำบักถั่วจ้ะพี่น้อง ใส่บักเขือเทศ อืม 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 ปลาขาวเกาหลีคือจั่งปลาขาวบ้านเราเลย รสชาติแบบเดียวกัน อืม ค่ะ หนูจะบอกว่า ปลาขาวเกาหลี ทอดใส่แป้ง ทอดแบบนี้นะเป็นตากินกว่านึ่ง นึ่งเพราะว่ามันตัวบ่ค่อยใหญ่แหม ถ้านึ่งมันจะบ่เป็นตากิน แต่ถ้าตัวใหญ่นึ่งอะโอเคอยู่แต่ว่าก้างมันสิหลายแต่ว่าทอดนี่มันจะกินได้เบิดตัวเลย หมักใส่รสดีผงชูรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวส่ำนี้ก็พอ แซ่บ เนี่ยตรงที่เรามีก้าง อืม เห็นไป อืม ค่ะ อืมหมิวอะเป็นคนมักกินปลาหมิวเป็นคนมักกินปลาเด้พี่น้อง ชอบกินปลา ตั้งแต่เด็ก บักเขือเทศ ถ้าใส่ตำบักหุ่งมิวกิน แต่ว่าถ้ากินเล่นๆมิวบ่กิน มันส้ม คนเกาหลี เขาก็กินเขาจะกินแบบว่า กินมะเขือเทศคือจั่งผลไม้เลยแหม แต่มิวกินบ่ได้ มันส้มแล้วมันเลี่ยน แต่ใส่ตำบักหุ่งนี่ กินกับน้ำปลาแดกนี่แซ่บ